สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสุดยอดรถถังหลักของกองทัพบกไทยนั่นก็คือ VT 4 รุ่นปี 2025 หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า MBT 3000 รถถังสัญชาติจีนที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทเนริงโคและมีการอัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในเวอร์ชั่นปี 2025 VT4 เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่มีความสามารถรอบด้านทั้งในด้านพลังการยิงเกราะป้องกันและความคล่องตัวโดยรุ่นที่กองทัพไทยได้รับนั้นมีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับการใช้งานในภูมิประเทศของไทยโดยเฉพาะ VT4 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติยิงได้สูงสุดถึง 8 นัดต่อนาทีรองรับกระสุนเจาะเกราะและสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้อีกด้วย ระบบควบคุมการยิงของ VT 4 ปี 2025 ได้รับการอัปเกรดใหม่ด้วย Fire Control System รุ่นล่าสุดพร้อมกล้องเล็งกลางคืนแบบอินฟราเรดและระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติทำให้สามารถยิงแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ ด้านการป้องกันรถถังรุ่นนี้ใช้เกราะแบบคอมโพสิตและระเบิดปฏิกิริยา ERA ซึ่งช่วยลดความเสียหายจากกระสุนเจาะเกราะและ RPG อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์ของ VT 4 ปี 2025 เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,300 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ 500 กิโลเมตร เมื่อเทียบกับรถถังหลักจากประเทศตะวันตกเช่น M1 Abrams หรือ Leopard 2 รถถัง VT 4 อาจมีจุดด้อยเล็กน้อยในด้านเทคโนโลยีชั้นสูง แต่มีจุดเด่นในเรื่องราคาที่คุ้มค่าความง่ายในการดูแลรักษาและความเหมาะสมกับภูมิอากาศร้อนชื้นแบบไทย ปัจจุบันกองทัพบกไทยมี VT 4 ประจำการแล้วหลายสิบคัน และคาดว่าจะมีการสั่งซื้อเพิ่มเติมในอนาคตเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M41 และ T69 ที่ล้าสมัย